นั่งฝั่งนู้นแหละเดี๋ยวเอาเก้าอี้ไป
ให้ยืนนะ ใช่หลังยืนหลังยืนหลังยืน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 ต่อจาก ที่ผลงานทั้งหมดมากมายนะครับตำรวจชลบุรีได้ดำเนินการกี่วันนะ ซึ่งตำรวจภูธรชลบุรีนะครับโดยการนำควบคุมกับดูแลของพันตำรวจเอกสารท่าน รักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับแล้วก็ท่านรักษาการผู้บัญชาการตำรวจภูธรสองคือทั้งตรวจค้นนะครับทั้งสืบสวนจับกุม ช่วยไม่ให้หมดตัว นี่นะก็ สนองนโยบายเต็มที่ ก็ดำเนินการจับกุมครับรวมทั้งกองกับสืบนะครับที่ทำงาน
ที่แล้วแล้วการจับกลุ่มนี่
ฉบังตรวจค้น พกปืนด้วยนะครับปืนเถื่อนไหมมั้งเนี่ย อันนี้คือเครื่องคอมพิวเตอร์ ไม่หน้าตาคนเล่นมัน มันเฮ้ยคนไทยป่ะ แล้ว
รวยไง
เออดูหน้าตารวยๆนั่นแหละ
ไปแล้วให้เป้าหมายไปแล้วก็คงจะดำเนินการภายในเร็ววันนี้นะครับฝากสื่อมวลชนพี่น้องสื่อมวลชนช่วยประชาสัมพันธ์ด้วย มันจะมีอีกหลายไม่หยุดนะนะ ด้วยความปรารถนาดี
มีอะไรสอบถามไหมเก็บภาพไปเยอะ
ครับ
เรื่อง